ดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ คาเฟ่ควายไทยนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นสถานที่ สวยงาม โอ้ โห เนี่ย มีควันด้วยนะ เนี่ยโอ้โหหน้าร้าน ร้านสวยงามแบบ สถานที่ที่ดูสวยงามนะครับ สวยงามนะครับนี่เดี๋ยวไปดู ครับ เป็นสถานที่มีหมอกควันสวยงามเย็นห้องแอร์นะครับโอ้ย เราก็ไปดูเลยนะทุกคน โอ้โห อุดรเนี่ย โอ้ย โอ้ เปิด จึ๊บโอ้โหโคตรดีอ่ะมีการ กดปุ่มด้วย
โอ้ยมากเลยนะนุ้ย ดูดิ
ปิดด้วย ปิดไหมอ๋อปิดเองเหรอ โอ้ผมไม่ได้เดี๋ยวมันปิดเองก็ได้ นี่มันปิดเองแล้วโอ้โห โหที่นี่อยู่คาเฟ่ควายไทยนะครับ อยู่อุดรนะครับเป็นโอ้โหมีน้ำตกมีน้ำลำธารไหล ไหนไปดูสิ โอ้โห น้ำตกมีควันด้วยโอ้โห สมจริงสุดๆครับ นี่เป็นธรรมชาติ
มีดอกไม้ปลิวให้เราชมสวยด้วย
ดอกไม้ปลิวๆสวยงาม มีน้ำโอ้โห ที่นี่มีห้องแอร์ด้วยนะ ห้องแอร์นะเนี่ย โหมีที่โหนสลิง นะโอ้โหมีที่
นี่หวยตายนี่เหรอ
โหนนู่นน่ะเป็นฐานเป็นอะไรเป็นที่เล่นนะ โหแต่ว่า
เฮ้ยหวยตรงไหน
พี่ไม่กล้าทำเลยพี่ไม่กล้าพี่กลัว
โอ้ย ไอ้พ่อเตยยังเฮ็ดใจ
ถ้าจะทำ เอ้ยรู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอพ่อก่อนเดี๋ยวกินข้าวกินอะไรก่อน เดี๋ยวมันจะกินข้าวไม่ลงแค่เล่นตอนเนี้ย โห เป็นฟาร์มค่ะเป็นฟาร์มวัวฟาร์มควายของเขา
เล่นต่อ
นะครับ
ทางขึ้นอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหอยู่ขนาดอยู่สถานที่โคตรลึกลับนะแต่ว่า
นี่ทางขึ้นอยู่นี่
เป็นสถานที่ที่โคตรดีเลยนะโหนี่เป็นโหนสลิงเนี่ย
นี่ตรงนี้จะเป็นบันได
ไม่ธรรมดานะเป็นคาเฟ่ที่ ต้องมานะต้องมา
แล้วตรงนี้เป็นบันได
อ๋อเหรอเรายิ้มขึ้นไปได้ไหมพี่ เดี๋ยวเราค่อยมาก็ต้องให้พี่แบบ
มากินข้าวเลย
มันสูงเกินไง
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้
มันเป็นลมตาย
ใช่
สวนยาก
ใช่
ยังมาไม่ไหวหรอกเป็นลม
ใช่ว่ามีควายด้วย
ตาย
โหเป็นตรงนี้เป็นฟาร์ม
อ๋อนี่
ควายนะ
พี่ไปดูวัวไหม
ไปดูวัวเหรอ วิเย็นสบายดีอ่ะ ลมเลื่อนดี
พี่
ตรงนั้นเขาตกแต่งโคตรงามนะทุกคน
ตัวเลย
มีควันเขาไม่เปลืองไฟนะเขาเปิดโอ้ยหุยไฟว่ายน้ำควายว่ายน้ำในน้ำโอ้ยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ว้าวน่ารักจัง โอ้เป็นทางเดินนะ ทางเดินไปตรงนั้นตรงหลังนั่นก็เป็นสถานที่ทำงาน ทางเดินไปตรงนั้นตรงนี้ มันเป็นตรงกินข้าวมีมันจะมีตรงกินข้าวคือตรงเดียวนะมีตรงเป็นซุ้มเป็น เปิดแอร์ด้วยนะโอ้โห ว้าว
สวัสดีจ้าวัว
ควายชัดๆไม่ใช่วัวแล้วแหละ
เอาเหรอ สวัสดีจ้ะควาย
โอ้โห ตัวหนึ่งอ๋อมันชอบมันน่าจะไม่ใช่บ่อน้ำหรอกน่าจะเป็นบ่อโคลน
ใช่
โอ้นู้นโคตรเหมือนควายแต่มันเป็น บ่อนะเนี่ย ดูดิ โอ้ เฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
ไม่น่ารัก
ไม่รู้ว่าทำไมควายมันน่ารักอย่างนี้ไม่รู้จริงๆก็ควรจะกลัว
ตัวนั้นอยู่ ตัวนั้นอยู่คนเดียวเพราะว่าลงไปแล้วเพราะร้อน
<laughs> ใช่
มากินโคนก็มี
โอ้ โอ้มีซุ้มกินข้าวขนาดซุ้มในซุ้มยังมีแอร์ เป็นคาเฟ่ที่อุดมสมบูรณ์มากเลย มันจะอยู่สถานที่ลึกลับนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่ว่า ไม่ธรรมดานะเพราะว่ามีที่โหนสลิงเล่นด้วย ดูดิโหนแบบ ฟิวปุ่มไปประมาณ นะโอ้โห นะ นี่ก็เป็นหญ้าสวยงามมากเลยนะ
พี่กล้ากระโดดลงไหม
เนี่ย ไม่กล้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นพืชกินคนเลย
อะไรนะ
<laughs> อุ้ยดูดอกไม้เขาสิต้นไม้โคตรงามดูนะ
ห้ามเตะด้วย เพราะมันจะหลุดมันจะบ้งาม
เพราะเดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม ใช่
พี่ไปหา
ดูสิมีน้ำพุมี
ถ่ายรูปชมวิวอะไรไหม
ไปเราเดินตรงไปนู้นดีกว่า
พี่มาถ่าย
โอ้มีต้นมะละกอด้วยเหรอ ว้าวต้นมะละกอยังมีนะเนี่ย
อ๋อก็มาตามมา
ใช่ใช่
นี่นะคะ
ตรงนี้เย็นสบายจัง อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้มาจะได้ยินเสียงน้ำตกด้วย
อ๋อถ่ายรูป อ๋อ
นิ้วตรงนี้จะตามไป
อ๋อ โอ้อยู่ที่นี่เนี่ย
ก้อนหินเขาสวยมาก
สถานที่ที่ ดีนะโห
ถ่ายตรงนี้ก็ได้ยินเสียง
ใครมาที่นี่
ถ่ายตรงนี้ไหม
ใครมาคาเฟ่ควายไทยบางคนอ๋อ บางคนมาคาเฟ่ควายไทยก็อาจจะแบบ มาจากที่นู่นนอนด้วย
ตรงนี้เป็นน้ำ
สายยาด้วย อุ้ยยุบ เออ <laughs> โอ้ ไปพ่ออยู่ข้างนอก ไปเราไปหาพ่อกันเถอะ โหมีควันอ่ะควันดูสิ
หาพ่อกัน
ควัน
ไปหาพ่อกันแต่ตอนนี้ หนาว
นะ
หนาวเพราะอะไร
โอ้ โหคุณย่า เรียกอะไร
ผมต้องมีที่กระโดดอัน
หนูถ่าย
อ๋อเห็นแล้ว
นี้ได้ใช่ไหม
หนูไป
คนหนึ่ง
หนูเห็น
แล้วก็ฟ
ที่มันจูงควายใหิญ่ควาย
วจุ๋ม
หนูเห็น
สวย
อ๋อของผมไปดูควายตรงนู้นด้วยมันนอนในน้ำ
วัวด้วย
เหรอ
หนูก็เห็น
มันไม่ใช่มันนอนในขี้ตม ในขี้โคลน
หนูบอกว่าพี่คันโด ควายแต่พี่คันโดไม่ได้ยิน
น้ำตกมี น้ำตกหลายอันมากมี1 2 3 4 5 6น้ำตก6อันนะ7อันหรือเปล่าไม่รู้ มันมีทางเดินด้วย ดูสิ โอ้โหเป็น น้ำตกนะ ไหลไปเรื่อย ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะทุกคน โอ้โห มีเครื่องพ่นน้ำ โอ้โหน้ำเต็มไปหมดเลย เย็นสบายมาก ขนาดฤดูร้อนไม่ใช่ขนาดแดดร้อนๆยังรู้สึกเย็นเลยผมน่ะ โอ้โห อันนี้เป็น ลำธารตรง เดินได้ตรงนี้เป็นทางเดินข้ามได้ โอ้โห เป็น ลำธารยาวไป ถึงเขาจะสร้างเองแต่ว่า มันก็มีความสวยงามนะมีต้นไม้แบบ ต้นไม้ที่เข้าคู่กับบรรยากาศสวยงาม กินอาหาร ในห้องแอร์เดินร้อนๆอย่างนี้ก็เดินไปห้องแอร์ กินเสร็จก็ออกมาย่อยมาเดินเล่นโอ้โห มันดีมากเลยนะ นี่นะ มันดีนะทุกคน ถ้าได้มาเนี่ย ถ้ามีใครได้มาเนี่ยดีมากนะแต่ว่า มันที่ผมมาคือ คนไม่มีเลยสักคนเดียว ก็ไม่ก็มีแบบบางคนที่เขาก็เคยมานั่นเป็นลำธาร ทานไปเรื่อยโอ้โหมีโต๊ะนั่ง โอ้แดดหมดเลยเฉย แดดหายเฉยเลยเมื่อกี้แดดร้อนๆแดดลดออกมาแล้วนี่โอ้โห มี ห้อง ถ้ามันก็จะมีห้องแอร์ ให้กินอาหารได้แต่ว่าผมกิน ใน อันใหญ่เลยเพราะว่า ไม่มีคนเลยพื้นที่ว่าง นั่งตรงนั้นก็ได้นะ เนี่ย โอ้ ถ้าถ่ายกล้องมันจะไม่ค่อยสวยงามนะแต่ว่า ถ้ามาดูเองเนี่ยแบบ เป็นควันขึ้นแบบเหมือนมีหมอกอะ ขนาดมันเป็นช่วงบ่ายแบบมองไปมันนึกว่าตอนเช้า อะไรประมาณนั้นน่ะ โอ้ ต้นไม้แทบจะเปียกหมดแล้วเนี่ย น้ำเต็มต้นไม้เลย ที่นี่ก็จะเฉอะแฉะไปหน่อยนะแต่ว่า เป็น เที่ยวที่ดีเลย คาเฟ่ที่อยู่อุดรนะ ก็บางคนที่แวะมาก็อย่าลืมแวะไปที่วัดอันนั้นด้วยนะครับ วัด นะ ยังเป็นอยู่ไม่ไกลกันนะครับจากที่เนี่ย วัดป่า ดงหนองตาลนะครับวัดป่าดงหนองตาลอยู่ไม่ไกลกันนะ วัดป่าดงหนองตาลอยู่ตรง บ๊ายบาย เออ เออ ที่กับวัดอยู่ไม่ใกล้กันจากวัดป่าดงหนองตาลนะแต่ว่า ก็ต้องขี่มาหน่อยก็ มัน 4-5 โลมั้ง ไม่ไกลจากวัดป่าดงหนองตาลเท่าไหร่ หรือว่าถ้ามีใครมาเที่ยวที่นี่ก็ ไปวัดป่าดงหนองตาลด้วย หรือถ้าใครไปวัดป่าดงหนองตาลแล้วก็ มาเที่ยวที่ ฟาร์มนี้ที่ได้นะครับฟาร์ม ควายไทย ครับบุ๊กได้เดี๋ยวเป็นคาเฟ่ควายไทยเฮ้ยปลานะ มีปลาด้วยโอ้โห มีปลา หายไปแล้ว นี่ไงเห็นปลาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ว่าเป็นน้ำตกธรรมดาธรรมดาก็มีปลาแต่ก็ไม่ใช่ว่าปลาตัวใหญ่หรอกนะ <laughs> เป็นไม่ได้ปลาตัวใหญ่โอ้ย มันเป็นโขดหินให้เดินอ่ะสวยงาม โหไม่กินอยากไม่อยากกินข้างในก็กินข้างนอกได้ โอ้ คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับอย่าลืมมา เที่ยวชมกันด้วยนะ อย่าลืมมาเที่ยวชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามบ๊ายบาย ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ก็ อย่าลืมมา แวะนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ อย่าลืมมาแวะนะครับเดี๋ยวผมจะก่อนจะกลับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ดูตรงน่ะ ตรงนั้นที่ผมยังไม่ได้พาทุกคนไปดูจะพาทุกคนไปดูนะครับ ดูตรง ที่มันเป็นตรง ซุ้มกินข้าว แต่ว่าข้างในมีแอร์ แต่ไม่แน่จะเป็นซุ้มกินข้าวหรือว่ามันจะเป็นแบบ ที่นอนที่อะไรแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบ ซุ้มกินข้าว เป็นลำธาร ที่นอน ไหม ลำธารนะครับ มีโหมีกังหันลมไม่ใช่กังหันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ก็ร่มรื่นดี ร่มรื่นแต่ทางนี้จะไม่มีน้ำพุนะใช่จะไม่มีควันนะ ทางนี้จะไม่มีควันแต่ว่าทางนู้นจะมีควันเอ้ยจะมีตรงนั้น ตรงนั้นเป็นถ้ำอะไรนี่แหละ ดูดิโอ้โห คนหรูหราหมาเห่าอ่ะทุกคนดูดิ นี่ครับอ๋อไม่มีแอร์นี่นะ นึกว่ามีแอร์อ๋อมีแอร์อยู่มีแอร์อยู่ โอ้แอร์เขาอยู่ตรงหัวไม่เห็นแอร์ โอ้มีผ้าม่านปิดด้วย โอ้ผ้าม่านปิดด้วยก็ได้นี่ โอ้โห
ไปเลย
มีแอร์ จิ๊บจิ๊บ โห ร้อนมากเลย มีรีโมทแอร์นะ น่าจะมีไฟ มีรีโมทไฟก็มี รีโมทที่เป็นไฟอะไรนั่นแหละ ก็โห เป็นทางเดินชมวิวเวลาแบบ ว่างอะไรอย่างงี้ ผมก็มีแบบห้องใหญ่นะแล้วก็จะมีห้องเล็ก นะ ก็จะเป็นสาม แบบมัน น้ำพุ โอ้ ป่ะ ชุบชุบ
ทำไมเรากับใครเนี่ย
ถ่ายรูปไหม ตรงนี้ทำไมบกจังเลย มันจะไม่มีน้ำ ไม่เป็นไร โอ้ โห
ตรงนี้เป็นของเล่นของควายนะ
เออจุบ เออโอ้ยมีควายทางนู้นด้วยอ่ะ
มีควายตรงนั้น
โอ้ตรงเป็นตรงกินข้าวอุ้ยมีตรงแอบดูควายกินหญ้าสบายๆ นั่งกินข้าวชิวๆแต่ว่า น่าต้องรออาหารมาส่งนานสักหน่อยเพราะว่าเขาทำอยู่ไกลๆโอ้เป็นทางเดินนะมีแม่น้ำ มีน้ำมีอะไร โอ้ สบาย แม่น บาสว่าแม่นนั่งไปนั่งมาควายย่างมาย่างมาหา โห ย่างมาหาหอดหมองเลย ย่างมาถ่ายรูปเลย โอ้
ไปเรียกด้วย
โอ้ยลูกพี่หงาบกหกเลยเด้
เขาจะเลี้ยงไว้
น้องนั่งกิน
เอาอาหาร
เนาะ เดี๋ยวมันนั่งไกลๆแต่ว่ากะสิไกลกว่าสิมาส่งกระโดน ก็ได้นั่งเล่นจักหน่อยอ่ะ โอ้เขาจะไปปิดพัดลมป่ะเนี่ย
เอาพัดลมปิดเลย
อึ๊บ <coughs> มอมอ
ตัวอะไร
มอมอ
ควาย
โอ้โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยอ่ะอุ้ยน่ากลัว มอมอ
วัวก็มี นั่งเล่นก็ได้
โอ้ยโอ้ตูดควายเออตูดควาย มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17ตัวเลยโอ้มีตัวสีน้ำตาล
1 2 3 4
ตัวสีน้ำตาลก็มีอ่ะนู่นน่ะ
8 9 10 11 12 13 14
โอ้
16ตัวนะ
อ๋อเหรอ1 2 3
17 18 เอ้ย
4 5 6 7 8
18 ตัว
1 2
18 ตัว
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ตัว 1 2 3
4 15 16 17 18เออ18จริงด้วย
นางเลี้ยงงัวติเลี้ยงควาย
<laughs>
อันเขาเจ้าสิสร้างอิหยังนี่
อันนี้บ่อันใด
สร้างอิหยัง
อาจจะเป็นโรงงานไม้ โรงงานไม้
เขาจะมีที่หลายเนาะ
อืมอาจจะเป็นเจ้าของนำบ่
เขาจะเช็ดไว้ให้งัว
โอ้
เล่น
ดูควายตัวนั้นโคตรสวยงาม สีน้ำตาลสีส้มๆอ่ะ
อ๋อหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
อ๋อมีวัวด้วย มีควายก็ยังมีวัวเนี่ยโอ้แต่ว่า โคตรเยอะอะแต่ว่ามีพัดลมด้วยนะ เขาตอนนั้นจะมานั่งเล่นบ่ เออเขาตอนนั้นจะไปซื้อน้ำแล้วเขาจะมานั่งเล่นเนี่ย แล้วก็จะลืมปิดพัดลม ไปขนม โอ้ยมีนี่แม่น้ำอยู่ข้างล่างด้วย ลำธารลำเทงลำโทน โคตรเยอะโอ้โห ปิดพัดลมหน่อยละกันนะ
โอ้ยไม่ต้องปิดหรอกห่วย
เอาเขาไม่อยู่แล้วไงเดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวจะเปลืองไฟ เขาจะไม่มีเงินมาทำนั่นทำนี่ต่อไงเราต้องปิดพัดลมให้เขาหน่อยสิ โอ้โอ้ โอ้มีรถตู้ด้วยเหรอ อืม อือฮึ โอ้ สะพาน จุบจุบจุบ อือฮึ เราล่ะล่องยางทางนี้จะ น้ำไหลไปเรื่อยๆเลย จุบจุบจุบอุ้ย น้ำตก เฮ้ยน้ำห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำจริงด้วย
มันมีของ ตรงนู้นก็มี
อันนี้ห้องน้ำชาย
ตรงนี้ก็มี
เหรออันนี้ห้องน้ำชายเนี่ยเยี่ยวกันนะ ป่ะฝนลิน
เต็มหัวสองรอบเลย